กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะก็กลับมาพบกับผม Top Thai Channel นะ ก็หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานนะก็กลับมาเจอ คุณผู้ชมกันอีกครั้งนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะเราอยู่กันแอป Play Store กำลังจะโหลดเกมนี้มาเล่นครับ มันชื่อว่า Unblock Me Free นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นเกมที่ผมดูก็ จะประมาณว่า เอาสีแดงเนี่ย ให้วิ่งไป อีกฝั่งให้ได้ฮะ ก็น่าเล่นอยู่นะ เดี๋ยวผมจะโหลดมาสดๆเลยนะฮะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เกมไม่ได้หนักมากนะ 17 เมก ใครๆก็โหลดมาเล่นได้นะฮะ กราฟิกก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรด้วย มันฝึกสมองดีครับผม เดี๋ยวเรามาเล่นกัน มันน่าสนใจดีครับ ดูว่ามันจะทำให้ผม ปวดหัวได้ไหม เขาเรียกว่าอะไรหัวร้อนสิ มาปวดหัวอะไรวะ Escape and continue ปึ๊บ Manage must โอเค มา Relax mode Challenge mode เอา Relax ก่อนแล้วกัน สอนเหรอ ไม่ เราเล่นเลย ข้าม ตูม เรียบร้อย อันนี้ก็ข้าม ตูม ผมคิดว่ามันน่าจะต้องยากขึ้น แน่ๆ โอเค ด่านที่4ด่านที่5ด่านที่6ด่านที่7นะเริ่มยากขึ้นแล้วครับ แจ้งเตือนแล้ว ว้าว โอเค ไป คุณผู้ชมก็ช่วยๆกันดูนะฮะว่า มันควรจะแก้ตรงไหน ผมคิดว่า เดี๋ยวนะ โอเค ได้ละ อันนี้ต้องขยับขยับขยับตูม อันนี้ขยับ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 ตูม อันนี้ขยับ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 ตูม อันนี้ขยับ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 ตูมเอาผิดอัน อันนี้ขยับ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 ตูม ไอ้สองบนขยับทำไมวะ อ๋อขยับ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 ตูม อันนี้ เอาไงโอเคคิดมากทำไมวะ คิดซะมากเลย ขยับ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 ตุ้ม ขยับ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  ตุ้ม อันนี้ขยับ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 ตุ้ม ขยับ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 ตุ้ม ขยับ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 ตุ้ม อันนี้ขยับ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  ตุ้มเอาตุ้ม อันนี้ขยับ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  อันนี้มานี่ก่อนแล้วค่อยตุ้มแบบนี้ อันนี้ขยับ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 ตุ้ม อันนี้ขยับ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 ตุ้ม อันนี้เหรอ อ๋อ ใช่ไหมวะ ใช่สิ ไม้ยาวกั้นอยู่ โอเค โอเค28แล้วก็ไป29เลย ว้าว เริ่มยากขึ้นแล้วฮะ เราต้องเอาอันนี้ขึ้นไป มาแล้วก็ขยับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น เริ่มละเริ่มแบบ งงๆแล้วฮะ โฆษณาจังเลย อันนี้ อันนี้ โอเค 32 ขึ้นไป ลงมา เดี๋ยวอันนี้ลงมาก่อน อันนี้ขึ้นไปถูกละ โอเค อ้าว ผิดอัน อันนี้ลงมาไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ง่าย โอเค 35 มา 35 36 ไป 38 รอบแป๊บ เดี๋ยวตามไป อ้าว 39 มาติดๆเลย ทำไมมันง่ายกว่าไอ้ก่อนหน้านี้วะ มา 39 อันนี้เราต้องเอาไม้ยาวๆเนี้ย ข้างล่าง สีแดงเนี่ย ขึ้นไปให้ได้ ขยับไม้ติดไหม โอเค มา ว้าว 41 ผ่านไป 42 43 เรียบร้อย ยังไม่มีอันไหนที่ทำให้แบบผมเครียดนะ ยังโอเคอยู่ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถึงสัก 50 แล้วเราลองไป challenge ดูเนาะ ผมว่า relax มันไม่น่าจะยากอะ มันยังเรื่อยๆอยู่อะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราไป challenge กันดีกว่า เดี๋ยวเราครบ 50 ก่อน นั่นไง มาละ ยากมาเลยทีนี้ มาแล้ว ยากมาแล้ว ไอ้เหี้ย แล้วเราไปขยับอะไรอยู่ข้างล่างวะ มันอยู่แค่ข้างหน้าเนี่ย อันนี้มึง ไม่ต้องมาล้อกัน นะ 49 50 ละ โอเค 50 ไป 51 ไป โอเค เดี๋ยวเราไป challenge กันดีกว่า Play Challenge Mode อ๋อ คือ มีให้ขยับ เดี๋ยวนะ ถึง3แล้ว อ๋อ ก็คือ ถ้ามากกว่า3ดาวจะได้น้อยใช่ไหม เดี๋ยวผมลองขยับนะ 1 2 3 4 5 6ดาวจะได้น้อย โอเค เดี๋ยวผมขอรีรอบ อันนี้คือจำกัด ครั้งในการเคลื่อนที่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ชึบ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  ตูม ชึบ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 ตูม ชึบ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 ตูม ชึบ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 ตูม ยัง5ดาวอยู่ครับ ชึบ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 ตูม ชึบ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 ตูมยัง5ดาวอยู่ครับ ชึบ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 ตูมไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้นี่ไม่ลงมาเอาใหม่ คือผมลากมันมาติดวูเนี่ย โอเค โอเค ยัง3ดาวอยู่นะฮะ อ่าฮะ เริ่มยากละ6ไม่ได้เอาใหม่ โอเค5ชึบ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 ตูม ขยับอันนี้ขึ้นขยับนี้ลงขยับอันนี้ขึ้นเอ้ยครับไปฝั่งซ้าย ลงมาลงมาลงมาแล้วก็วิ่งโอเค7อันนี้ขึ้นไปข้างบน ลงมาข้างล่าง3ดาว ถ้าไม่3ดาวเราจะ ไม่ไปนะ คือจะไม่ผ่านนะเอางี้ดีกว่าแม้ว่าเราจะเอาสีแดงเข้าช่องได้แล้วก็ตาม เพื่อให้มันยากขึ้น นะอันเนี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ โอเคอ๋อ ได้7ใช่ไหม โอเค ขยับข้างหลังวิ่งไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนปุ๊บปุ๊บ6พอดี เดี๋ยวเอาสัก30แล้ว มันมีอะไรให้เล่นอีกวะนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ โอเคเดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวเรา challenge ให้ถึงสัก30เนาะ แล้วก็ค่อย ไปหาอันอื่นเล่นต่อ อีก2ละว้าวอันนี้ เอามา คืออะไรวะ โอเค เลียโอเค yes ปึ๊บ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 ไม่ได้ ไอ้สัตว์อย่าพึ่ง เราน่าจะกินเยอะอีกแล้ว ก็ถูกไม่ใช่หรอวะขยับมานี่2 5 6 7 8มัน8แล้วอ่ะอันนี้ก็9เอามา มันจะ8ได้ยังไงวะ ถ้า 8ได้ไงวะ ใช่ไหม ก็ต้องมาตรงนี้ นี่ก็ต้องวิ่งไปวิ่งไปวิ่งลงมาแล้วก็ไอ้เหี้ยมันได้9ผมไม่เห็นว่ามันจะได้8ตรงไหนเลย หรือว่า No no เนี่ยมันก็ได้แบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวผมลองขอดูเฉลยแล้วกัน อ่ะ อืม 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 อ๋อ โอเค ผมโง่เองครับ โอเค ทำไมโง่อย่างนี้ เกินแล้ว เอามา โอเค ง่ายกับ 23 ง่ายกว่า 22 อีก อันนี้ต้องถอยหลังนะ โอเค อันนี้ขยับมาขยับปึ๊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 บไม่ได้ เอามา จับมา ขยับมา เราขยับอะไรเกินไปเปล่า อะไรวะ เอามาเอาโอเคเข้าใจแล้ว โอเค อ่าฮะ จับมาปึ๊บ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 โอเค27 อ้าว ได้เฉย โอเค 28มันใช่ 28 จริงเปล่าวะเนี่ย ทำไมมันง่ายจัง 29 วิ่งขึ้นปุ๊บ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  โอ้โห 10 เลยอะ เอาไม้มา 8 ไม่ได้ นี่ไง โอเค 30 7 เรียบร้อย มา ต่อครับ เป็น เดลี่ อ๋อ โอเค ให้เราขยับได้ 20 อ้าว อ๋อ อยู่ฝั่งนู้น โอเค เอามา โอ้ no โอ้ no โอ้ no เกินแล้วมั้งนี่ <laughs> 30 แล้ว เงียบๆไม่ใช่อะไรนะฮะ กำลัง <laughs> คิดอยู่ฮะ นะ โอ้ ร้อย ร้อยแล้วครับ ร้อยแล้วยังไม่ไปไหนเลย เอามาใหม่ อยาก คุณผู้ชมคิดออกยังอะคิดออกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวรอผมแป๊บนึง กำลังคิดอยู่ ผมว่า <laughs> ผมว่า ไอ้เหี้ยยากเกิน เนี่ยแล้วมันก็วิ่งตรงเนี้ย มันเนี่ยไอเนี่ยมันคุณขวางอยู่นะ ตรงนี้ก็ติด ตรงนี้ขยับไม่ได้ ว้าว ตรงนี้ก็ติดขยับลงมา โอ้ยผมพอแล้ว <laughs> ยากมาก คือ เป็นหมวดที่โอ้โห แล้วมี2 3 4 5หือ โอเคครับคุณผู้ชมครับผม <laughs> พยายามสุดความสามารถแล้ว ไม่ได้ครับ ถ้าใครทำได้ก็คอมเมนต์ บอกผมทีครับ ว่าคุณทำได้นะ โหมดนี้นะ เรามาแชร์ ในเฟนเพจให้ผมดูหน่อย นะ โอเคครับก็ จบกันไปแล้วนะฮะกับเกม Unblock Me นะฮะซึ่งก็ทำให้ ผม มึนไปไม่น้อยนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบนะฮะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ